ดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้อาสาด้วยหัวใจก็มาได้ช่วยงาน คือคนที่รู้จักกันนะคะ เพื่อนๆน้องๆแม่เขาเสียชีวิตเมื่อคืน ก็หาวัดจนมาได้ที่วัดตะกำ วัดตะกำอยู่เฉลิมพระเกียรติ ยี่สิบสอง นะคะ มาถึงวัดเอาร่างของแม่ของน้องๆเอามาส่งละ เลยมาดูแล้วที่วัดตะกำเขากำลังทำโบสถ์นะคะ เดี๋ยวได้ให้ท่านชมนะคะ ที่ได้คุยกับพระอาจารย์นะคะเนี่ยด้านหลังตรงนี้นะคะ เป็นคลอง เป็นคลองสมัยก่อนนี้การสัญจรหรือการจราจรนะใช้คลองไปมา พอผ่านไปหลายสิบปีก็กลายเป็น ตรงด้านนี้ก็เป็นโรงเรียน ด้านนี้ก็ทาง ทางหน้าวัดตะกำเดี๋ยวนี้ก็เป็นถนนนะคะถนนเข้าไปในซอยไปทะลุบางนาตราดได้ มีหมู่บ้านเยอะเลยนะคะ ส่วนด้านนี้เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ใช้ทางคลองแล้วนะคะ แต่ว่ามีซุ้มประตูวัด นี่เป็นโบสถ์เก่าของวัดตะกำนะคะ ที่ได้คุยกับพระอาจารย์ สร้างทำพื้นขึ้นมาเรื่อยๆก็กลายเป็นถนนสูง โบสถ์ก็ต่ำท่านบอกว่าดีดโบสถ์ขึ้นไปนี่กำลังก่อสร้างนะคะ ดีดโบสถ์ขึ้นไปให้พื้นสูง ตอนนี้ทำใหม่ดูแล้วสูงโปร่งเลยนะคะ ดูชั้นบนโบสถ์ มีซุ้มประตูข้างบน ทั้งหน้าหลังเลย เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ตรงข้างบน เห็นมีพระอยู่องค์หนึ่งเป็นพระศิวลี ด้านหลังนี่เป็นคลองนะคะ สมัยก่อนนู้น ทางวัดตะกำเขา เอาซุ้มประตูนี้เป็นทางด้านหน้าวัด เดี๋ยวนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เห็นกำแพงติดกับโรงเรียนเลย ส่วนด้านนี้เป็นโบสถ์ที่กำลังดีดขึ้น โบสถ์ของวัดตะกำกำลังก่อสร้างนะคะ ข้างล่างดีดขึ้นใหม่นี่สูงโปร่งนะ ซุ้มประตูโบสถ์ของวัดตะกำสร้างเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ ผ่านมา สามสิบเจ็ด ปีแล้วนะคะ ตอนนี้ติดกับโรงเรียนเลย ด้านบนโบสถ์ก็จะมองเห็นเนี่ยซุ้มประตูนะคะ เนี่ยหน้าหลัง มาเป็นด้านหน้าตรงนี้ด้านหลังนะคะ พอดีดขึ้นมาแล้วดูเสาด้านล่าง โอโถงมาก ชั้นบนนะคะ จะเห็นองค์พระศิวลี ยังคงความสวยงามของวัดตะกำนะคะ ไม่ได้มาที่นี่หลายปีมาก โบสถ์เก่าที่กำลังดีดก็อยู่ติดกับศาลาใหญ่ ไว้บำเพ็ญบุญกุศลนะคะ เมื่อเช้าตอนมาติดต่อทางวัดขอใช้ศาลาก็จะเห็นญาติโยม ที่มาบำเพ็ญกุศลวันพระวันนี้ก็อยู่ในศาลาหลังนี้นะคะ หลังใหญ่มากนะคะ สองชั้น ด้านนี้ ถ้าเข้าจากประตูวัดมาก็จะเห็นทางซ้ายมือเป็นเมรุเลยนะคะ เป็นเมรุเผาศพ ศาลาที่บำเพ็ญกุศลศพก็อยู่รอบเมรุ เมื่อเช้ามาก็เห็นด้านนี้คนเข้ามาบำเพ็ญกุศลกันนะคะ วันพระ ก็ไปทำบุญในศาลาตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็เป็นศาลาสำหรับคนที่เขาเวียนศพขึ้นเมรุ เขาก็จะมานั่งพักตรงศาลานี้นะคะ ก็จะมีศาลาสวดศพล้อมรอบ ตรงนี้ก็เป็นศาลาสำหรับนั่งรอขึ้นฌาปนกิจศพ ศิลปกรรมสวยมาก รอบๆเมรุก็เป็นศาลาบำเพ็ญกุศลศพนะคะ ไม่ได้มาวัดกรรมหลายปีจริงๆ ได้แต่ผ่านตรงถนนด้านนอก พอถนนสร้างใหม่ ก็กลายเป็นด้านหน้าของวัดกรรม ซึ่งสมัยก่อนเนี่ย ทางวัดกรรมก็ใช้การจราจรด้าน ตอนนี้ต้องเป็นหลังวัดละ จราจรกันในด้านของคลอง ข้างระหว่างโบสถ์หลังเก่าที่กำลังก่อสร้างกับศาลาใหญ่ด้านนี้นะคะ สมัยก่อนใช้การสัญจรคลองด้านนี้ นะครับ มีดอก พุทธรักษา สวยงามตลอดทาง จะพาท่านชม ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยทุกวัดจะต้องปลูกอยู่ริมคลอง แล้วไม่มีถนนนะคะ แม้กระทั่งถนนเฉลิมพระเกียรติ ยี่สิบสอง เข้ามาไม่ลึกก็เป็นวัดกรรมละ แต่สมัยก่อนก็ใช้การสัญจรจากคลอง นี่นะคะ ลอยกระทงที่ผ่านมาทางวัดก็จัดประเพณีงานลอยกระทง แล้วสมัยก่อนเนี่ย ถนนของวัดก็ไม่ได้สูงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนี้พอทำถนนขึ้นมาเรื่อยๆ ก็ทำให้ถนนสูง โบสถ์เก่าก็ ต่ำลง ดูน้ำในคลองก็ไม่สูงเท่าไหร่นะคะ ประเพณีลอยกระทง คนก็มาเที่ยวกันเยอะ ด้านหลังของวัดก็ปลูกระเบียงมา ทำเขื่อนติดคลองเลย นี่ด้านนี้นะคะ เทศกาลลอยกระทงเขาก็เดินลงบันไดไป มีบันไดลงไปด้านล่าง บรรยากาศร่มรื่นทั้งสองฝั่งเลย ฝั่งโน้นก็มีบ้านคนนะคะ ถ้าไปทางซอยเล็กๆทางโรงเรียน จะมีสะพานไม้ข้ามคลอง เห็นไหมคะท่านผู้ชม เห็นนะ มีสะพานข้ามคลองนะคะ ด้านหลังของวัดก็จะเป็น เครื่องเล่นของเด็กๆ แต่จริงๆแล้วเด็กๆเขาซุกซนนะคะ ถ้ามาเล่นจริงก็อันตราย นะคะ เป็นเครื่องออกกำลังกายของผู้ใหญ่ วัดตะกำก็อยู่ในซอยเฉลิมพระเกียรติ ยี่สิบสอง นะคะ เข้ามาประมาณ สองร้อย เมตร ก็ถึงทางเข้าวัด นี่ซุ้มประตูวัดนะคะ ถ้าใครมาอาจจะแปลกใจ ว่าเอ๊ะเข้ามาแล้วทำไมเป็นเลี้ยวขวาก็เป็นกุฏิพระสงฆ์เลย ที่ใครเข้าวัดตะกำมาอาจจะแปลกใจนะคะ ว่าทำไมเข้ามาถึงขวามือก็เป็นกุฏิพระสงฆ์เลย สมัยก่อนนี้ การสัญจรไปมาหาสู่กันมาที่วัดก็ต้องสัญจรทางคลอง แต่พอคลองเลิกใช้ก็ต้องใช้ถนน ใช้ถนนซอยเฉลิมพระเกียรติ ยี่สิบสอง เข้าออก พอมาถึงขวามือก็เลยเป็นกุฏิสงฆ์ทั้งหมดเลยนะคะ ด้านนี้ถ้าเดินเข้าไปมีเลี้ยวซ้ายเข้าไปเป็นกุฏิสงฆ์เยอะเลย สมัยนี้กลายเป็นหน้าวัดตะกำ เดี๋ยวนี้เขามีที่กั้นรถโดยเอามือสัมผัสนะคะ แล้วก็จะมีตั๋วออกมาให้เราไปประทับตาวัดถึงจะไม่เสียค่าจอด ถ้าไม่ประทับตาก็เสียชั่วโมงละยี่สิบบาท ก็ได้ถ่ายทำภายในวัดตะกล่ำนะคะ พอพอมาบำเพ็ญกุศลที่นี่ ก็เลยมาถือโอกาสถ่ายคลิปให้ทุกท่านได้ชมนะคะ ว่า วัดตะกล่ำเมื่อสมัยก่อนเป็นอย่างไร เป็นวัดเก่าแก่มีศาลาไม้ยังไงเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วหรือปรับเปลี่ยนใหม่หมดเลย สวยงาม สวยงามใหญ่โต ตามกุฏิและศาลาก็สวยหมดเลย ก็ไปที่ไหนก็จะพยายามถ่ายทำให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะค่ะท่านผู้ชม ขอบคุณที่เข้ามารับชมช่องอาสาด้วยหัวใจนะคะ ขอบคุณค่ะ